สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหนูๆลูกสาวลูกชายที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องเนื้อทองนกบ้านน้องปลื้มค่ะ อากาศร้อนร้อนค่ะ ร้อนร้อนมากๆ ร้อนมัน นั่งกันแบบเหงื่อไหลย้อยดากอะไรประมาณนี้แหละค่ะท่านผู้ชม ก็เลยเอาน้องนกออกมานั่งป้อนข้างนอกค่ะ อ่า พัดลมก็ ยกให้เขาหมดนะคะ อ่าสำหรับชุดนี้นะคะมีทั้งหมดสิบตัวค่ะ ก็ไม่รู้ตัวไหนจองไม่จองอนุไหนว่างไม่ว่างนะคะท่านผู้ชมก็สามารถไป อ่าสอบถามได้ที่ อ่าเฟซพี่เต้าหู้น้องบริการนะคะเฟซพี่เต้าหู้น้องบริการครับหรือว่าบริการครับได้นะคะ อ่าสำหรับช่องทางการติดต่อนะก็จะเป็นช่วงไตเติ้ลนะคะท่านผู้ชมช่วงไตเติ้ลน่ะ ยายโชว์ไว้หมดแล้วค่ะทางช่องทางการติดต่อไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า ไลน์ ไอ ดี นะคะ อ๋อ อืม สำหรับยายและยายไม่คล่องค่ะ ยายพิมพ์ยายคุยไม่คล่องค่ะคุณตาเขาพิมพ์เขาคล่องเขาเนาะ ส่วนยายก็เผื่อจะงมหาตัวหนึ่งได้ก็เอ้ยลบแล้วลบอีก กดกอไก่มันไปเป็นหอหีบโอ้ยปวดหัวปวดกระบาลลบแล้วลบอีกคุยบ่ทันเขาดอกค่ะท่านผู้ชมค่ะ สำหรับเรื่องราคงราคาก็สามารถสอบถามรายละเอียดได้ค่ะ อืมยายไม่เก่งยายยายคุยไม่รู้เรื่องหรอกค่ะท่านผู้ชม ยายเลี้ยงเป็นอย่างเดียวค่ะเพราะว่ายายอยู่บ้านเนาะยายอยู่บ้านดูแลลูกชายพิการแล้วก็นี่แหละค่ะเลี้ยงนกลูกป้อนอืมคุณตาก็สั่งอะไรยายก็ทำตามแต่คุณตาน่ะเขาให้ยายเป็นช้างทั้งตัวนะคะท่านผู้ชม ยายนะเป็นช้างนะคะยายเป็นแม่ใหญ่ช้างค่ะเป็นช้างทั้งตัวเลยค่ะ อ่าไม่ว่าจะเป็นงัวเป็นงางช้างทั้งหมดทั้งตัวนะเป็นยายหมดค่ะ แต่ว่าคุณตาเขาเป็นควานช้างค่ะ ควานช้างอืม คอยสั่งนู่นสั่งนี่สั่งนั่นประมาณนี้แหละค่ะขนาดไปทำงานยังไลน์มาสั่งโน่นนี่นั่น สั่งจนเคยตัวสั่งลูกน้องยังเคยตัว <laughs> กลับไปทำงานมันต้องไลน์มาสั่งยายอีกค่ะท่านผู้ชม <laughs> ตลก <laughs> พูดกำกับไปนะคะท่านผู้ชมค่ะสำหรับเรื่องรายละเอียดอะไรเนาะก็คุยกับคุณตาสารมียายเนาะว่าตัวไหนว่างไม่ว่างเนาะ โอ้จินตนาการ มันเครื่องบินหรือเปล่าเนี่ย เอ้ย ร้อนไหมพระอาทิตย์ ร้อนมากมายก่ายกองเลยค่ะ ร้อนก็บ่น หนาวก็บ่น อย่างนี้แหละค่ะ มนุษย์ขี้เหม็น ขอให้ได้บ่น อืม ยาย <laughs> ว่าเจ้าของเด้อค่ะ <laughs> ก็เอาเอาน้องออกมาป้อนข้างนอกค่ะท่านผู้ชม สิบตัวเนี่ยเปลืองค่ะ พอน้องกินค่ะไม่ต่ำกว่าสิบซีซีขึ้นค่ะ อันนี้ไม่พอนะคะ ต้องชงเพิ่มอีกค่ะ แต่ว่ามันชงเยอะแล้วมัน อืม ต้องชงอีกรอบหนึ่งค่ะ นี่แหละค่ะ เค ที นะคะ สารอาหาร แต่ชุดนี้มารู้สึกว่ามันจะมีใบไม้เขียวๆ ไม่รู้บดอะไรใส่ เค ที เธอเปลี่ยนสูตรใหม่เหรอจ๊ะ อืม พี่ตุ๊กพี่ตุ้ยกับ เค ที นี่แหละค่ะท่านผู้ชม อันดับหนึ่งก็คือพรีเมียมพรีเมียมก็คือ เอ ยี่สิบเอ็ด เนาะ อ่ารองลงมานี่ก็ เค ที ค่ะ เอ ยี่สิบเอ็ด ยายไปไม่ค่อยเป็นค่ะ เอาจริงๆ ยายไปไม่ค่อยเป็น ยกเว้นแต่ว่าป้อนนกลูกป้อนไว้เบบีแกะออกมาจากไข่ อ่า ป้อนได้วันสองวันยายก็เต็มที่เนาะ อ่า ป้อนได้ประมาณสัก เออ สามวันแค่นั้นแหละค่ะ ยายก็หันมาใช้นี่เหมือนเดิมแล้วค่ะ เพราะว่าสารอาหารมัน มัน มัน มันโอเคกว่าเนาะ สำหรับ สำหรับยายนะ สำหรับคนเลี้ยงนกป้อนเนาะ อืม หิวค่ะหิว แกงสักหน่อย ค่ะ เดี๋ยวมาโชว์กันด้วยค่ะว่าตัวแต่ละตัวแบบไหนสียังไง มีใครจองหรือยัง <laughs> อ่า ท่านผู้ชมค่ะ ก็คือตอนแรกนะคิดว่า เราจะได้แก้มเหลืองมา อ่า เพราะว่าสีมันออกมาแบบ โอ้ ตกใจตกใจ อ๋อ เพราะว่าสีมันออกมาแบบสี่ตัวสีเหมือนกันเลยค่ะ เหมือนกับฝาแฝดคานตามกันมาเลยค่ะ เออ เราก็เลยพุ่งเป้าไว้ว่าอย่างน้อยก็ต้องได้เหลืองแล้ววะ จะต้องได้แก้มเหลืองค่ะ อืม สี่ตัวเนาะ เราก็ลุ้นมาเรื่อยๆจนขนขึ้น ขนหนามขึ้น อืม เราก็เริ่มมองเห็นแก้มแล้ว สรุปว่า ไว้ขนคลุมแล้วค่ะ สรุปว่าคุณลอกดาวค่ะ ได้มาหนึ่งตัวค่ะ สำหรับแก้มเหลืองเนาะ อ่า แก้มเหลืองตัวนี้ก็ ติดจองค่ะ อันนี้คือรู้ว่าติดจองเนาะ อ่า จากครู เจ้าประจำค่ะ ติดจอง อันนี้รู้ แต่ตัวอื่นไม่รู้เลยค่ะท่านผู้ชม กินเก่ง ป้อนน้องก่อนค่ะ กล้องไม่ชัด ดูดีก่อน วิธีการป้อนน้องนกก็คือแยงจากซ้ายไปขวานะคะ อันนี้มันกล้องหน้านะคะท่านผู้ชม มันคือกล้องหน้าเนาะ อ่า มันคือกล้องหน้า อันนี้คือขวาค่ะ นี่ขวานะคะ มือขวา แล้วฝั่งที่จับนกอยู่นี่คือมือซ้ายค่ะ วิธีการแยง ป้อนน้องนกก็คือแยงจากซ้ายไปขวาค่ะ กระเพาะน้องจะอยู่ฝั่งขวานะคะ แยงจากซ้ายนะคะท่านผู้ชม มันอาจจะบัง บังอะมันบังอะหนูมันบัง อ่า แยงจากซ้ายไปขวานะคะท่านผู้ชม มันคือกล้องหน้านะ มันมองดูเหมือนว่าจะขวาไปซ้าย จริงๆแล้วจากซ้ายไปขวานะคะ เพราะว่ามันเป็นกล้องหน้าค่ะ ขนาดคุณตายังเข้าใจผิดเลย อืม ถ้าแยงฝั่งขวานะโอกาสจะสำลักได้นะ ยายชอบป้อนแบบเนี้ย ยายมีความสุขแบบเนี้ย นกบ้านยายไม่ได้หิวก็หืนกระหายขนาดชกเอาชกเอาตะกะตะกามนะคะ นางเป็นผู้ดีเรียบร้อยค่ะ ไม่ตะกะตะกามนะคะ ค่อยๆกินนะลูก รักษาภาพพจน์ที่ยายพูดไปนะ อ่า <laughs> อืม อืม ยายเห็นเขาป้อนเนาะ เขาจับนกวาง วางไว้บนโต๊ะ แล้วเขาก็ จับป่อน จับเนี่ย หย่อนชกเอาชกเอา ยายไม่เคยแบบนั้นค่ะ เพราะว่านกบ้านยายอ่ะ ยายดูแลดีค่ะ ยายไม่ปล่อยให้นกบ้านยายหิวโซขนาดนั้นหรอกค่ะท่านผู้ชม อืม กินแบบผู้ดีนะ อย่าตะกะตะกาม อืม วัยนี้ก็ประมาณสี่ชั่วโมงค่ะ อร่อย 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 แล้วบอก ยัมมี่ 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 อืม อืม วัยนี้เขาเรียกวัยขนคลุมนะคะ แล้วก็กินเก่งด้วยอ่ะ กินเก่งนะตัวเอง ทำไมรู้สึกเวียนหัวจังเลยตัวเอง อ่า เอาละเด้อ เอาละเด้อพี่น้องเอ้ย อ่าแน่ แต่ตื้อแน่ๆตัวนี้คือยายเก็บค่ะ ยายเก็บ เพราะว่า เออ น้องมีหงอน ปลายหงอนจะเป็นแบบว่า เอ่อ เกล็ดส้มค่ะ ยายก็เลยขอเก็บเพื่อไปต่อยอด น่าจะตัวผู้ ร้องปัดปัดปัดเนี่ย อ่า เหลือง ตัวจริงอ่ะ เหลืองกว่าในกล้องนะคะ เหลืองค่ะ แล้วปลายมงกุฎเนี่ย แอ อ่าฮะ เป็นเกล็ดส้มค่ะ ให้ดู หิวละสิ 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 อ่า ตัวนี้คือเด็กเก็บค่ะ อืม ขาดไม่ได้ก็คือทิชชู่นี่แหละค่ะ เอาไว้เช็ดปากน้อง ไว้คลุม ไว้ขนคลุมนี่พร้อมจะพุ่งได้นะคะ งาม งาม โอ้ย เหี่ยวเลย คุณผู้ชมค่ะ ช่วงนี้อากาศร้อนร้อนค่ะ อืม เฝ้าดูแลนกดีๆนะคะ อากาศร้อน อากาศคือตัวแปรสำคัญในการเลี้ยงนกนะคะ อ่ากำลังไข่ไข่อยู่อากาศร้อนๆมาก็ไม่กกค่ะ ไข่ตายโคม กำลังป้อนๆอยู่ก็ขี้เกียจป้อนแล้วร้อนเว้ย อ่า ก็ไม่ป้อน อืม ตุยไป นะคะ อากาศเนี่ยเป็นตัวแปรสำคัญสำหรับการเลี้ยงดูแลน้องนกเลยค่ะท่านผู้ชม ก็คลิปนี้ก็เอาน้องนกออกมาป้อน อ่า เปลี่ยนบรรยากาศอากาศเย็นๆข้างนอกหน่อยเนาะ เอ่อ สำหรับนกลูกป้อนนี่จะให้อยู่แต่ในบ้านเนาะ อยู่ในบ้านเลยค่ะ ไม่ได้ออกมาข้างนอก อิ่มแล้ว คลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องเนื้อทองนกบ้านน้องปลื้มค่ะ ถ้าชื่นชมชื่นชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามช่องให้ยายด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะ ขอบพระคุณทุกๆการสนับสนุนและเอ็นดูนกบ้านน้องปลื้มนะคะ สวัสดีค่ะ